ค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลข
ไอ้หนู
เออ
ดึกป่านนี้แล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่เข้าไปนอน
อ๋อ
ฉันรอจนจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
พอดีผมยังคิดงานไม่เสร็จนะครับ ลุงง่วงก็ไปนอนก่อนเถอะ
เอา ไม่ได้ดิไม่มีแกฉันก็นอนไม่หลับดิ ไปเร็วไปนอน
เดี๋ยวก่อนครับอืม
เอาทำไมอะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
ยังมาเปล่าอีก เนี่ยก็เมื่อกี้แกดึงมือฉันออกมาเนี่ย ทำไม ไม่อยากให้ฉันแตะตัวเหรอ อืมหรือว่า เซนส์มองเห็นอนาคตแกกลับมาแล้วเหรอ
ผมบอกลุงแล้วไงว่าผมควบคุมพลังได้ตั้งนานแล้ว
นั่นดิเนาะ
อืม
ไม่งั้นแกจะยอมให้ฉันนอนกอดทุกคืนได้ไง ไปนอน
อืมผมไปตามไปอืม
โอ้ทำไมเรา
วันนี้ผมยังมีรายงานเรื่องรถที่ต้องสรุปกับทีมช่างอีก
ค่อยทำวันหลังก็ได้ แกเป็นแฟนเจ้าของอู่นะไม่มีใครมาตามแกหรอก ไปแล้ว
อืมแต่เราทำงานกันเป็นทีม ผมไม่อยากให้คนอื่นต้องมารอ อีกอย่างอ่ะวันพรุ่งนี้ก็วันครบรอบของพี่เวไม่ใช่หรอ ผมควรรีบทำให้เสร็จ ลุงรีบไปนอนเถอะ เดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะผมรีบตามขึ้นไป
จริงนะ
อืม
อืม ดื้อไม่เปลี่ยนเลยนะไอ้หนูเนี่ย รีบตามขึ้นไปนะ
ครับ อุ๊ย
เร็วๆนะ
ครับผม
คุณพีทครับเอ่อนี่คุณคริสครับเป็นนักวิจัยคนใหม่ของเราครับ ใช่ครับ คนที่ผมเคยบอกว่าเขาศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของเซลล์ครับ เป็นนักวิจัยจากแลบที่ดีที่สุดของอเมริกาเลยนะครับ
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเอง เรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up We're gone through all the pain ไม่กลัวและเราก็ไม่หวั่นเกรง เราจะนำทางให้เราไปได้ถึงฝันอยาก